เขาอยู่ข้างบนกัน พี่เมฆพี่หมอกนอนกอดกันอยู่เนี่ยค่ะ นอนกอดกันนะ น้องฟ้านะ น้องฟ้าจะกินข้าว ปื๊ดก็นอนตรงเนี้ย แม่ จับมันขังเดียวอยู่นานแล้วค่ะ ตั้งแต่ก่อนแม่อ้อมไปอาบน้ำจนแม่อ้อมไปอาบน้ำลงมา มันก็โวยวายโวยวาย รู้สึกไหม รู้สึกไหม ถามมารู้สึกไหมอยู่คนเดียวอะฮะ ไร <laughs> นอนกิ้งนอนเกลือ ด้วยความที่มันรักแม่นะ แล้วเนี่ย ถ้าปล่อยให้ขึ้นไปแล้วเนี่ย เขานอนกันมีความสุขก็จะมีปัญหาทันที จะมีปัญหาทันทีเลย ปื๊ดจะไม่ได้นอน ปื๊ดจะไม่ได้นอน จริงๆมันเป็นแมวฉลาดมาก ฉลาดที่สุดเลย ร้ายอะ ตีมันเลยเนี่ย แม่ไม่อยากตีบอกตรงๆนะ พอตีไปก็เท่านั้นไงคะ เนี่ยว่าจะซื้อฟอกกี้ยังไม่ได้ซื้อเลย เอาฟอกกี้มาฉีดเวลามันไอเนี่ย มันจะได้กลัว ยังไม่ได้ออกไปซื้อเลย ไปข้างนอกทุกทีก็ลืม ลืมอยู่นั่นแหละ เล่น เล่น เล่นอยู่คนเดียว นั่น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  เล่นอยู่คนเดียว อืม อ่ะน้องฟ้ามาลูก กินข้าวค่ะ กินเก่ง โวยวาย แม่ดูสิสงสารปื๊ดไม่เป็นอันหลับอันนอน แทนที่เขาจะได้นอนเนี่ยไม่ต้องเปิดขึ้นมามีเรื่องเลยแหละ น่าสงสารค่ะ ถูกตีเอาตีเอาโถลูกน่าสงสาร เราก็แม่อ้อมก็ไม่ได้ว่าจะไปแสดงความรักอะไรกับเจ้าปื๊ดมากมายหรอก ก็แค่ปกป้องมันเท่านั้นเอง ไม่ใช่ว่าจะไปกอดรัดฟัดเหวี่ยงลูบหัวนั่นนี่ไม่ไม่ได้ทำนะคะแม่อ้อมไม่ได้ทำกับปื๊ดเลย เปล่าเลยตั้งแต่ปื๊ดมาอยู่ในกรงเนี่ย ตั้งแต่ปื๊ดเข้ามาอยู่ในบ้านเนี่ยแม่อ้อมไม่ได้อะไรกับปื๊ดเลยสักนิดนึง คือปล่อยเหมือนคนอื่นๆนั่นแหละ ที่แม่อ้อมจะเล่นบ่อยก็คือพี่หมอก เพราะว่าแค่แม่จะไปแอบหยอกๆพี่หมอกเฉยๆ ดูพี่น้องเขาสิคะ แล้วก็อยู่กันสี่ตัวก็เงียบนะคะ ไม่มีปัญหา ไม่มีอะ แล้วถ้าจริงๆแล้วมันอยู่กัน ไอ้ลุงขึ้นมาอยู่ด้วยแล้วเอาปื๊ดลงไปก็ก็ไม่มีปัญหาค่ะ ไม่รู้จะจงเกลียดจงชังอะไรนักหนา ก็ไม่รู้แม่ก็ไม่เข้าใจ โอ้ลูกเอ้ย อยู่ไม่มีความสุขเลยลูกเอ้ย มันทุกข์ทรมานใจ <laughs> ทุกข์ทรมานใจลูกแม่จริงๆ เดี๋ยวดูนะ แล้วขึ้นมาเนี่ยมันจะมีปัญหาไหม หึ มันก็มันรักแม่ แม่รู้ว่ามันรักแม่ แม่รู้ นะ ดู ดูค่ะ ดู คือต่อให้อ้อมกอดมันมากแค่ไหน มันก็ตีปื๊ดค่ะ คือมัน <laughs> ไม่รู้แม่อ้อมจะอธิบายว่ายังไงดีอะ เหมือนไม่ชอบหน้ากันมากๆ <laughs> ปื๊ดมันก็คือเหมือนพวกกาฝาก <laughs> ประมาณว่ากาฝากเขาเรียกว่าอะไรนะคะ เออ นั่นแหละ กาฝากนั่นแหละ คือมาอาศัยเขานะ ซึ่งเขาปื๊ดมันก็ไม่ได้สู้ไม่ได้อะไรเลย มันไม่ได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเลยนะ แต่ก็ยังจะคอยจ้องหาเรื่องแล้วลูกตามันน่ะสุดยอดตามันเนี่ย ตามันเนี่ยสุดยอดของความหาเรื่องค่ะ ตามันเนี่ย เนี่ย เนี่ย มันแสบจะตายไป ปล่อยให้หิวซะให้เข็ดเนี่ย แล้วดูนะ ถ้าเกิดคืนนี้มีเรื่องนะ คืนนี้มีเรื่องนะ ก็ต้องจริงๆการที่แยกชั้นเนี่ยมันไม่ดีนะคะ เพราะว่า คือมันจะอยู่ไม่สะดวก เพราะว่าข้างล่างเนี่ยเอาไว้เป็นห้องน้ำนะคะ แล้วก็ข้างบนเนี่ยเอาไว้เป็นที่นอน เพราะที่นอนก็ต้องกว้างเนี่ย คิดดูดิคะ มีชั้น ชั้นนี้นะคะ มีชั้นนี้นะคะ มีชั้นนี้ มีชั้นนี้นะคะ มันเยอะ มันอยู่ได้สบาย แล้วก็มีห้องนี้ แล้วก็มีห้องนี้ ห้องมีสองห้อง ชั้นมีทั้งหมดตั้งสามชั้น สี่ชั้นนะ แทนที่ว่าจะอยู่ด้วยกันแบบ อ่ะ ให้มันสบายๆ ก็กลายเป็นว่าต้องมาอึดอัดซะ เพราะแม่อ้อมมันต้องปิดตรงนี้แล้วเอากระบะทรายวาง อันนี้พวกข้างบนก็จะแบบ อ่ะ ชามน้ำไปอยู่ข้างบนแล้ว อย่างเงี้ย เพราะว่าไม่งั้นทราย ก็ยังไม่วายที่ทรายมันจะขึ้นไป เพราะว่าเนื่องชั้น อ่ะ ทรายเนี่ย พอเขาเดินออกจากกระบะทรายปุ๊บ มันก็จะติดเท้าเข้ามาอยู่แล้วไง เนี่ย ทำเรื่องเล็กให้มันเป็นเรื่องใหญ่นะ ดูขนมัน ดูขนมัน แม่บ่นไปนู่นนี่นั่นไป ดูขนมันตั้งเลยค่ะ ดูขนมันตั้งเลยนะ เนี่ย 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 เอาหางมาตีแม่เนี่ย เนี่ย อืม อืม มันวนเวียนอยู่ใกล้ๆแม่เนี่ย ดู <laughs> ยกให้มันเลยที่หนึ่งเลย ไอ้น้องฟ้าเขาไม่มีอ่ะ เขาก็เฉยเนี่ยค่ะ อ่ะ ปื๊ดก็หลับอยู่เนี่ย ปื๊ดหลับอยู่เนี่ย แล้วแม่คิดได้ ถ้าเกิดแม่เดินไปเนี่ย มันจะมีสักอ้อสักแอะไหมเนี่ย เนี่ย เนี่ย พี่แม่พี่หมอก็หลับอยู่ ปื๊ดก็หลับอยู่เนี่ย เนี่ยเขานอนอยู่แล้วนอนชั้นนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวกับใครด้วยนะ ไม่ได้ไปเกะกะขวางทางใครด้วยนะ อ่ะ ไม่ได้เกะกะขวางทางใครเลย อืม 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 เดินวนเวียนวนเวียน <laughs> ดู ดูค่ะ เอ้า มา จะอะไรนักหนา แม่ถามว่าจะอะไรนักหนา ฮะ ตอบแม่ดิ รู้แม่ดิว่าอะไรนักหนา ตอบแม่ดิ ตอบแม่ให้ชื่นใจหน่อยดิ ตอบให้ชื่นใจหน่อยสิ ว่ามันอะไรนักหนา หืม ตอบให้ชื่นใจหน่อยดิ หืม หืม ตอบให้ชื่นใจหน่อยดิว่ามันอะไรนักหนา ก็จะบีบให้ตายเลยนี่ ฮะ อะไรเนี่ย ฆ่าให้ตายเลย ดีไหม ถามว่าฆ่าให้ตายดีไหม มองมอง ฮะ ฆ่าให้ตายดีไหม ฮะ ฮะ อืม ลงไปแล้วค่ะ ลงไปเลย อืม กินเสร็จแล้วลงแล้ว อย่ายุ่งนะ อย่ายุ่งกับน้องนะ อืม จะได้ไปทำอย่างอื่นได้ แม่จะไปทำอย่างอื่นแล้ว พี่เมฆพี่หมอกนอนตีหางสบายตูดไปแล้ว หมูเพิ่งอาบน้ำเสร็จสะอาดสะอ้านเลยแม่ยังไม่ได้ทายาเลย ผ้าปูไว้เพราะว่าผ้าเนี่ยเอาปูไว้ตอนเดินเข้ามาไม่งั้นมันลื่นแล้วเดี๋ยวจะล้ม อาบน้ำยากมากแม่อ้อมบอกเลยโอ้โห จะซื้อโซ่มาล่ามก็ไม่อยากจะล่ามนะอาบน้ำเนี่ยอาบกว่าจะสะอาดได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยอะวิ่ง แล้วแม่นะหนีบตัวไว้นะเอาแม่เอาขาหนีบไว้แม่เอามาขาหนีบไว้ขอโทษค่ะน้ำหนักหลบฝนมันแรงเยอะนะมันดิ้นหลุดคือเราก็ไม่กล้าหนีบไปเยอะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ปล่อยอะเราเองอาจจะล้ม น้องก็เลยต้องปล่อย กางเกงเกิงแม่เปียกหมดเลยอาบน้ำทีหนึ่ง วิ่ง น้ำท่าไม่ให้อาบ แก่แล้วเนี่ยตกกะเยอะแล้วเนี่ยฮะ แก่แล้วเนี่ยฮะ กวาดบ้านถูบ้านให้แล้วเดี๋ยวอันนี้แม่เอาไว้ไปซักอืม